วันนี้มีเมนูเป็ด เป็ดอะไรวะ <laughs> เป็ดย่างเพื่อนๆเป็ดย่างค่ะ งง นึกชื่อตั้งนาน นี่เป็ดย่างนะคะ
เป็ดปักกิ่ง
เป็นไงเอ่ย เป็ดย่างปักกิ่ง เป็ดปักกิ่งเฮ้ย เป็ดย่างเหมือนเจ้าดังอะค่ะ เป็ดย่างเจ้าดังอะค่ะ น้ำจิ้มซอสเขานะอุ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูเนาะ โอเค อ่ะ เป็นไงเอ่ย นี่นี่นี่ช้ำๆยั่วๆไป คือเขาเด็ดมาก สุดยอด สุดยอดความฉ่ำของมันเนาะ อร่อย โดยเฉพาะส่วนหนังเนาะ แต่จริงๆจะอร่อยกว่านี้นะ ถ้าเกิดแบบซื้อมาแล้วกินเลย พอดีพี่ช่างเขาซื้อมาฝากตั้งแต่เมื่อวานนี้นะคะ แล้วเขาไม่ได้บอกล่วงหน้าว่าจะซื้อของมาฝากเนาะ เราก็เลยกินข้าวไปแล้ว ก็เลยไม่ได้กิน วันนี้ก็เอามากินให้เพื่อนๆดูอ่ะ ราดราดรัวๆ เด็ด หล่น อันนี้บะหมี่หยก บะหมี่หยก หอม หอม เราใส่กระเจียว เอ้ย กระเจียว เอ้ย กระเทียมเจียว <laughs> กระเจียว กระเทียมเจียวไปใหม่นะคะ หอมมาก ตัวบะหมี่เองเขาก็หอม อร่อย เด็ด ขออนุญาตคนน้ำจิ้มเนาะ อันนี้ก็จะมีเป็นถาดน้ำจิ้มด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆเห็นไหม กลัวใครเลื่อนก็กลัวเดี๋ยวกล้องล้มเนาะ อันนี้คนขออนุญาตคนเนาะ น้ำจิ้ม อันนี้เราจะเอามาจิ้ม ชาบู ชาบูที่ทำก็เป็นชาบูผักนะคะ ใส่ลูกชิ้นเนาะ เพราะว่าอยากกินแบบเป็นผักเมนูผักด้วย เมนูผักนี่ ชาบูงวดนี้ไม่ได้ใส่เนื้อเลยนะคะ ใส่แต่ผักกับลูกชิ้นปลาสามเหลี่ยม ช่วยเรื่องระบายดีนะ ใครที่ท้องผูกแนะนำเลยค่ะ ไป อืม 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 เดี๋ยวความฉ่ำให้เพื่อนๆดู กลัวหยด เห็นไหมคะ คือดี สดน้ำ โอ้ อร่อย คือดีอ่ะ วันนี้เปลี่ยนสีน้ำเนาะ อ๋อ ชื่นใจ อ่ะ ไป ขี้เป็ด ขี้เป็ดรัวๆ <laughs> เสียดายมากเลยอ่ะ ไม่ได้กินวันที่ได้แบบซื้อมาเนาะ มากินข้ามวัน รสชาติเขาอาจจะแบบ ไม่ค่อยแบบ เหมือนแรกๆที่มาเนาะ อันนี้จิ้มน้ำซอสแล้วก็ตามด้วยซอสซีอิ๊วนะคะ อุ้ยกล้องโฟกัสไม่เอ่ย ทำไงดีเอ่ย จะให้แบบเห็นชัดๆ อ่ะ โอเค คือดีอ่ะ อยากกินแกงหอยขมจังเลยอ่ะ แต่แบบตะเวนหาไม่เจอเนาะ แกงใส่ใบยี่หร่านะ เผ็ดๆ อร่อย อร่อยมากแน่ๆเลย ผัก อันนี้เป็นแบบกวางตุ้งที่เขากินดอกมันนะคะ ลวกจิ้ม คือดีอ่ะ ต้มแค่ผักอย่างเดียวใส่ลูกชิ้นปลาก็อร่อยอ่ะ ทำน้ำซุปเขาให้เหมือนแจ่วฮ้อนนะคะ โอ้โห แบบหายใจคล่องคอเลยนะ แบบคือดีมากเลยอ่ะ ไป ทำไงดีจะให้เพื่อนๆเห็น วะ เป็นไง ฉ่ำๆยั่วๆ คือดี นี่ขนาดกินแค่ผักนะ ยังอร่อยขนาดนี้ <laughs> แล้วก็เอาเป็ดมายั่วๆหน่อยเนาะ คือดี ขออนุญาตคลุกให้กระเทียมเจียวเขาทั่วหน่อยเนาะ บะหมี่หยก อ่ะ ไป บะหมี่หยก คือดี กินไม่สุภาพยังไงก็ขออภัยด้วยนะคะ อาจจะคำใหญ่หน่อยเนาะ อุ๊ยหล่น เพราะว่าติดกินคำใหญ่นะคะ น้ำจิ้มสูตรเรานี่อร่อยมากเลยนะ เป็นไง เอาเห็ดหูหนูปะ คือดี อร่อยมาก ยังไงขอตัวก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย